สวัสดีครับผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ วันนี้ก็พาพวกเรามาดูกล่องล่อผึ้งที่ตั้งไว้ ประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับ ปีหกสามนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ก็ไม่ได้มาดูนานนะครับ ไม่รู้ว่าเข้ากี่กล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ว่ากล่องล่อผึ้งที่ตั้งไว้เข้าไปกี่กล่องแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้ตั้งไว้หกกล่องนะครับหกกล่องนะครับ มาดูกล่องแรกนะครับ กล่องแรกนะครับ อ่าปรากฏว่าเข้าแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ตัวผึ้งนะครับ นะครับ บินเข้าออกอยู่นะครับ อ่าเข้าเรียบร้อยนะครับ มาดูกล่องต่อไปครับ อ่าวันนี้ตั้งไว้นะครับหกกล่องนะครับ หกกล่องนะครับ กล่องนี้ กล่องนี้ยังไม่เข้าครับผมไม่เห็นผึ้งบินเข้าบินออกนะครับ ก็ตั้งไม่ห่างกันมากนะครับ ประมาณ หก ห้าหกเมตรได้นะครับห้าหกเมตรนะครับ ไอ้กล่องต่อไปนะครับกล่องที่สามนะครับ กล่องนี้เข้านะครับนะครับเข้าเรียบร้อยนะครับ อ่า อ่านี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวผึ้งนะครับเข้าแล้วนะครับ อันนี้กล่องสามนะครับ เข้าเรียบร้อยนะครับ ดูกล่องต่อไปครับ กล่องนี้นะครับ กล่องนี้ก็ ยังไม่เข้านะครับ มีผึ้งบินเข้าออกนะครับ ตอนนี้ เราไปดูกล่องต่อไปครับ กล่องนี้ เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับผึ้งนะครับ อ่า ทางนี้ผึ้งน่าจะเยอะนะครับบริเวณปากกล่องเยอะนะครับ ข้างหลังก็เป็น สวนปาล์มนะครับ นะครับ ทำเลที่ตั้งการตั้งกล่องล่อผึ้งนะครับ หกกล่องก็เข้าไป สามกล่องนะครับ ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการล่อผึ้ง ปีแรกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับผม สวัสดีครับ